โอ้ครับ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดเช้าครับ ตลาดหลักสามเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับ บรรยากาศ 7-8 โมงเนาะ โอ้ เป็นตลาดที่ใหญ่สุดในเมืองท่าแขกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เดี๋ยวเรามาซื้อปลาร้านนี้ไหม โอ้ ยายร้านเดียวกันมานี่ จะซื้ออยู่นี่เอาไปปิ้งนะ แฟน ยายไปปิ้งนะ ปลาโลเท่าไรนี่ โลละ100เนาะ
ปลาอะไรเหรอเธอ
อันนี้ปลาพ่อเราวะนี่ฮะ
แม่น
เอาไปพอดีปิ้งเนี่ยเอาจาก2 โลเด้อ มาเมื่อคืนเมื่อวานนี่ เมื่อวานไปตลาดนาบูเวนเจ้าวานนี่
มันไม่ได้ลงได้วานนี่
<laughs> เออลง เออเอาแบบปิ้งเลยแบบปิ้งเลย
เมื่อไปปิ้งเลยนะ
เออแม่นละแม่นละมาสิออกมาสิออกเอา
ขอบใจเด้อ
บรรยากาศยามเช้าโอ้ป่าแม่สดๆเลยบ่ตายนี่ ปลารสนี่ บรรยากาศยามเช้าอันนี้ปลายังปลาจักทงบ่นี่ โอ้ ปลาปากแหลมเลยนี่ โอ้ยังบ่ตายเลยสดๆเลยนี่ คืองูเนาะ บรรยากาศยามเช้าครับที่ตลาด หลักสามครับหน่อไม้ก็มีนี่ ลงแกงหน่อไม้ไหม
หืม
ที่เป็นแกงหน่อไม้
15ได้ซอยเลยว่า ทำยาก
ฮะ
เอาที่ทำง่ายๆดีกว่า
โอ้ปลาบันไซ ปลาบันไซปลากล้วยปลาฮากล้วยนี่
ที่เรากินเมื่อคืน
ใช่แล้วใช่ ปลาลากล้วย โอ้เนื้อ งัวน้อยนี่ โอ้ โหเอาไหมไปกินไหมนี่
หืม
นี่เอาไปปิ้งไหม
อะไรเหรอ
งัวน้อยนี่ โอ้ผักขนาด มีไก่ ไก่ลาด ไก่ลาดไก่บ้าน
ไก่
โอ้ไข่มดแดงมีกระหอกพร้อมยำนี่ โอ้ไข่มดแดง ไข่มดแดงไข่มดแดง ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยหลายขนาดไหม ครับมาเก็บบรรยากาศตลาดเช้าตลาดหลักสามมาให้พี่น้องรับชมมานะ ในช่วงหน้าฮ้อนครับ ไข่มดแดงปลาห้วยปลาสะปลาหนองหลายพี่น้องเอ้ย มีผักท้องถิ่นเมืองลาวเนาะนี่ โอ้ ไข่มดแดง ตลาดขายปลาได้นี่ ปลาหลายขนาดไหม ปลาขาวปลากลม โอ้ปลาดุกปลาข้อเนาะผสมกันเนาะ มีสุแนวเลยโอ้ปลาลึกแล้วปลาไหม โอ้ปลาปากนะ โอ้ปลาไหมหลายขนาดช่วงนี้
โทรถามเบิ่งเมียก่อนนะ โอ้ชื่อว่ายังไงแท้เขา
โอ้ หนังเค็มมีหนังเค็มมีปลาเนาะ โอ้ <laughs> บรรยากาศยามเช้าครับที่ตลาด มีเทามีหอย <laughs> โอ้ปลาครับปลา ช่วงนี้ปลาเยอะมากเนาะหลายขนาดปลาสูบปลาขาวปลาปาก โอ้ปลานี่
ไปเห็นแห้งเอาไปก้อยกิน
แห้ง ตากแห้งเนาะ โอ้เดี๋ยวจะเบิ่งบรรยากาศความกว้างของตลาดเลยโซนขายปลาเลยนี่ โอ้ บรรยากาศยามเช้าที่ตลาดหลักสามพี่น้องเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวเนาะ เป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแขวงคำม่วนพี่น้องครับ ปลาของกินท้องถิ่นอาหารป่าเนาะไข่มดแดงก็มีครับช่วงนี้ โอ้ ปลาลายขนาดไหม โอ้ปลาไหลไหม
ปลาไหล
มันคือปลาไหลใช่
ไหลพุ่นไหลพี่อยู่
<laughs> ไหลไปไหลมาเนาะ โอ้ ปลาครับปลาขาว ลายขนาดไหม บรรยากาศเนาะมีการเลือกปลา
โอ้บกวางโลเท่าไหร่
โอ้ครับ ปลางามขนาดปลาน้ำโขงนะ ปลาเนื้ออ่อนงามขนาด โอ้ปลาไหม จักจะซื้อปลายังไปกินเมื่อกี้ก็ซื้อละปลาเพาะนะ โอ้ ปลา โอ้ไปน้องปลาคนนะปลาบันไซปลาปาด ปลาเวียนไผ่มีนี่ มุมกว้างๆของโซนขายปลานะนี่ บรรยากาศ ชาวบ้านแล้วก็พวกคนในเมืองคนบ้านนอกเนาะเอาปลามาขายเอาของมาขายนะ มาให้คนในเมืองซื้อกินได้ โอ้ปลาในใหญ่ไหมมีไข่พร้อม ปลาในปลาน้ำโขงใหญ่ โอ้ปลาในครับปลาใน โอ้ปลาพันปลากล้วย ปลาพันปลาหักกล้วย หน่อไม้ครับหน่อไม้เลี้ยงน้อง หน่อไม้เลี้ยงอันนี้ปลูกตามให้ตามสวน ปลา ส่วนใหญ่ตลาดในช่วงนี้กับปลาลายพี่น้องครับ ปลาพี่น้อง ทางบ้านนอกนะเอาเข้ามาขายในตัวเมืองนะปลาพวกปลาน้ำเทินปลาห้วยเสียบังไฟนะ โอ้ปลาแก้วนี่เนาะ นั่นบ่ไอ้ โอ้หลายขนาดไหม ปลาแก้ว โอ้กระปูยังไงนี่
ปูนา
ปูนาเนาะเอาไปยังกินนี่
ใส่ตำหมู
จะตำเนาะ
นั่นแหละ
โอ้ โอ้พี่น้องนี่เครื่องแกงหน่อไม้นี่ เครื่องแกงหน่อไม้มีทั้งยานางมีทั้งเห็ดมีทั้งผักสะแงงผักคะครับ บรรยากาศนั่น หน่อไม้ครับ หน่อไม้มีหน่อไม้มีเห็ดครับเห็ดขอนนะ แล้วก็เครื่องแกง มะเขือเครือมะเขือมะแตง ช่วงนี้ของขาย โอ้ครับ ปีครับปีตะไคร้ ใบมะกรูดข่านะ แล้วก็มีผลไม้พร้อมครับ มักนัด มันครับ มันเกี่ยวนะมันนัดกับมันเกี่ยว บรรยากาศยามเช้าครับที่ตลาด หลักสามเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับตลาดขนาดใหญ่อันนี้จะเป็นโซนพวกขายผักกับผักท้องถิ่นนะพวกมะเพ็ดพวกมะเขือเครือมะแตงนะมะฮุ่งข้าวสารครับ บรรยากาศเนาะคุณนะแม่ค้าเอาผักมาขายคุณนะ
มีกล้องมาถ่ายได้มื้อนี้ได้
เออ
มันมีกล้องมาถ่ายได้
โอ้ครับผักท้องถิ่นเยอะมาก ผักบุ้งแล้วผักติ้วแล้วก็มีผัก นะผัก ขม ผักตำลิงก็มี สัตว์ป่า โอ้เขียดเขียด โอ้มีเขียดด้วย โอ้เขียดไหม เขียดเขียด <laughs> โอ้เขียดน้อย ลูกเขียด โอ้ครับ ตลาดท้องถิ่นเนาะ สินค้าพื้นบ้านนะจากบ้านนอกมาขายในเมือง
ให้นะแม่ที่หิวไปนำให้จักษา
โอ้ ไข่มดแดง ซื้อหน่อไม้พี่น้องครับไปกินนะ
ที่เขาทำไว้แล้วมีไหม
หวาน ผักหวานขีดละ8โน้บ่แม่นอยู่บ้านผม
นี่เลย
<laughs>